อลังปังมาก The Man Thailand ดึงหนุ่มหล่อ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดชิงที่ หนึ่ง รวม ห้า ล้านบาท มากกว่าฮือฮาค่ะ พร้อมเตรียมแซบสนั่นประเทศครั้งใหม่ใหญ่กว่าเดิม กับเวทีประกวดหนุ่มหล่อที่ หนึ่ง ของประเทศไทย The Man Thailand The Man Thailand สองพันยี่สิบสอง ที่จะดึงหนุ่มหล่อแน่นพร้อมครบเป๊ะ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมาประกวดเพื่อจะชิงเงินรางวัลรวมมากกว่า ห้า ล้าน ซึ่งแถลงข่าวเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วที่มิลินมิลินคลับ แถว อาร์ ซี เอ นำทีมแถลงข่าวโดยพระเอกนักร้องหล่อแรง ตูมตามยุทธนาเปื้องกลางกับตำแหน่งใหญ่ The Icon of the Man Thailand The Icon of the Man Thailand สองพันยี่สิบสอง จากเวทีประกวดหนุ่มหล่อที่ หนึ่ง ของประเทศไทย The Man Thailand สองพันยี่สิบสอง เวทีที่เปิดโอกาสดีให้หนุ่มหล่อจากทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย รวมถึงยังมีโอกาสจะได้แจ้งเกิดในวงการแฟชั่นและวงการบันเทิงต่อไปด้วยค่ะ
ก็การประกวดนี้นะครับเกิดขึ้นได้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านสสอัครเดชนะครับที่ผลักดันให้เกิด The Man Thailand เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีส่วนของแฟชั่นซีนโดยพี่หนุ่ยแล้วก็พี่น็อตนะครับช่วยทำให้เกิดโครงการนี้ครับเราจะหาตัวแทนนะครับเพื่อไปประกวดในเวทีระดับโลกซึ่งเป็นแกรนด์สแลมที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ Mister World นั่นเองครับเป็นเวทีที่จะคัดเลือกมาจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครับดังนั้นเนี่ยจะมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่จะต้องหนึ่งคุณจะต้องมีความสามารถที่เป็นตัวของตัวเองนะครับอย่างที่บอกครับเมื่อกี้ซูเปอร์แมนบอกว่าไม่ว่าคุณจะสูงคุณจะเตี้ยหรือคุณจะสีผิวยังไงก็ตามเวทีของเราไม่ได้สำคัญตรงจุดนั้นสำคัญที่ว่าคุณมีความมั่นใจแล้วจะสามารถถ่ายทอดความเป็นไทยออกไปทั่วโลกยังไงนี่คือสิ่งที่สำคัญ มากที่สุดครับคือโดยพื้นฐานเนี่ยกองประกวดของเราเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซึ่งเป็น base จากทางกองประกวดใหญ่อยู่แล้วดังนั้นการที่เขามี base ขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าไม่ว่าคุณจะสูงเท่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแสดงคุณมีโอกาสชนะเลิศแล้ว ใช่ไหมครับเพราะเขาตั้งเกณฑ์มาแล้วดังนั้นเราจึงตั้งเกณฑ์กฎตาม เวทีแม่นะครับแล้วที่สำคัญคือจากประสบการณ์ที่ผมทำ Mister World มาเนี่ย เขาไม่ได้คัดเลือกจากจากที่ว่าสูงหรือจากสีผิวอะไรเลยอยู่ที่ว่าคุณเป็นตัวคุณขนาดไหนซึ่งตรงกับสิ่งที่เรานำคุณตูมตามหรือคุณ เนยคุณอะไรต่างๆมาเนี่ยเพื่อให้มันเป็นไอคอนที่สำคัญมากๆเลย
รางวัลนะครับผู้ชนะเลิศนะครับก็คือจะเป็นเงินสดตรา สามแสน บาทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของได้ได้เซ็นสัญญานะครับกับทาง Two Shot Studio แล้วก็ Fashion Scene ก็คือมี plan เนื่องจากว่าบริษัท Fashion Scene เนี่ยเราทำงานเกี่ยวข้องกับในสื่อของเรื่องแฟชั่นนะครับแล้วก็มีพันธมิตรซึ่งเป็นเป็นเอเจนซี่อยู่ทั่วโลกครับผมแล้วก็ หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ยเราก็จะผลักดันให้เขามีโอกาสได้ไปสู่เวทีสากล
คือเราทำอยู่วงการประกวดมาตลอดใช่ไหมครับ แล้วก็เราอาจจะดูในรูปแบบของการประกวดว่าเด็กแต่ละคนมี character ยังไง อะไรยังไงแบบไหน เพื่อที่เอาไปต่อสู้กับเวที โลกให้ได้อย่างเงี้ยก็คือแค่ดูดูภาพรวมครับผมไม่ว่าจะในเรื่องของความคิดความอ่านการถ่ายภาพ photoshoot หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะค่อนข้างถนัดในเรื่องของแฟชั่น
The Man Thailand เขาเป็นเหมือนแบบเขาก็เหมือนมีตั้งเกณฑ์ไว้ว่าผู้ชายก็จะต้องเป็นตัวของตัว เองใช่ก็เป็นตัวแทนเป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าเป็นเรื่องเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงแล้วผู้ชายไทยมีเสน่ห์มากครับ แล้วก็ทัศนคติความดีความงามของความเป็นคนไทยเนี่ยเรามีปลูกฝังกันมารุ่นต่อรุ่นมานานมากแล้ว สิ่งที่สำคัญคือตีโจทย์ให้แตกครับว่า ว่าความเป็นลูกผู้ชายคืออะไร ตีโจทย์ให้แตกว่าความที่เราเกิดมาเป็นลูกผู้ชายเนี่ยเราควรจะมีหน้าที่อะไรสำหรับโลกนี้ครับมันมันทุกคนมีประโยชน์หมดฮะทุกคนมีมีส่วนที่ทำให้โลกนี้มันดีขึ้นได้อะไรเงี้ยครับอยู่ที่ว่าเรามองเห็นตัวเองแบบไหน
อืม
ถ้าเรามองเห็นจริงๆนะ ถ้าเรามองเห็นเราเราคิดวิเคราะห์อย่างดีจริง ๆ แล้วเนี่ย เปลือกข้างนอกมันจะไม่เกี่ยวเลยครับ จะไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะหล่อสวยคุณจะดูดีอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้สำคัญสำคัญที่สุดว่าคุณทำอะไรบนโลกนี้ฮะฉะนั้นถ้าคุณมีทัศนคติที่ดี
ใช่
อะไรๆมันก็จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องเสมอไปอะไรเงี้ยผมผมเชื่อว่าผู้ชายควรจะควรจะคิดให้กว้าง แล้วก็เปิดใจให้กว้างเพื่อที่จะเรียนรู้ปรับตัว แล้วก็เป็นเสาหลักที่สำคัญของของครอบครัวของคนรักของประเทศชาติหรือว่าอะไรต่อไปได้
ส่วนที่เป็น กรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญานะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณนิวนะครับคุณกิติเดชนะครับประชานุกูลนะครับที่ได้รับ รับรองตราสินค้านะครับหรือลิขสิทธิ์นะครับก็คือแบรนด์ The Man Thailand นะครับซึ่งผมเองในนามกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ รู้สึกดีใจที่ได้มีส่วนผลักดันให้เกิดความสำเร็จนะครับและที่สำคัญเนี่ยการประกวดเนี่ยนะครับก็เป็นการสนับสนุนให้เศรษฐกิจเนี่ยของประเทศเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายของทางรัฐบาลอยู่แล้วที่หลังจากวิกฤตโควิดเนี่ยเราก็อยากจะเห็น สภาพสังคมเศรษฐกิจเนี่ยการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนกลับมาเหมือนเดิมฉะนั้นการที่กองประกวด The Man Thailand เนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยในนามของทางรัฐสภานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ผู้จัดด้วยนะครับที่จะได้ร่วมกันทำให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นเดินหน้า ต่อไปได้นะครับเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
ก็เรื่องการประกวดนะตอนนี้เราแถลงข่าวแล้วใช่ไหมครับก็จะมีการเก็บตัวนะฮะก็เก็บตัววันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับที่เชิงรีสอร์ท เดือนกันยายนนะฮะแล้วก็รอบ final ของเรานะฮะเดือนพฤศจิกายนวันที่หกนะครับที่ซีเวกัส
ขนาดยังไม่แถลงข่าวนะครับแอบโม้นิดหน่อยสี่สิบจังหวัดแล้ว
อ่าอ่า
หลังจากนี้ สี่สิบจังหวัดแล้วครับก็เปิดตัวแบบเบาๆตอน
สี่สิบเจ็ด นะครับ
สี่สิบเจ็ดแล้วเราขอโทษครับสี่สิบเจ็ดจังหวัดแล้ว
สี่สิบเจ็ด อีกสามสิบเป็นเรื่องง่ายๆ
ดังนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะคอยติดตามข่าวสารจากเพจ The Man Thailand ได้เลยนะครับว่าเหลืออีกจังหวัดไหนนะครับซึ่งติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับต้องบอกว่ามีหลายๆคนถามว่าค่าลิขสิทธิ์อะไรยังไงผมบอกจากหัวใจนะว่าเราไม่ได้คิดค่าลิขสิทธิ์อะไรเป็นกำไรเลยนะครับเราเพียงต้องการจะทำยังไงก็ได้ให้ประเทศไทยนะครับกลับมามีเศรษฐกิจที่กลับมาแล้วก็เราจะต้องสนับสนุนให้ผู้ชายนะครับเข้าสู่ว่าเรา หล่อแล้วมีความสามารถแล้วก็มีการศึกษาด้วยนี่คือสิ่งที่เราต้องการทำนะครับผม
เราเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ที่สนับสนุนในเวที The Men Thailand นะคะ ของเราเป็นสินค้ามี Energy Drink แล้วก็ชูดาออยล์ค่ะ
ดิฉันได้มีความภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ เพราะว่าเราเล็งเห็นถึงโอกาสสำหรับ ผู้ชายหรือผู้ที่เข้าประกวด หรือผู้ที่มีส่วนร่วมเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเป็น สามารถที่จะได้ผลักดันพวกเขาให้เกิด วงการในการในการแสดงและในอาชีพต่างๆ อย่างชัดเจนและถูกต้องค่ะ
Well, with my expertise in the hospitality field, uh, I'm very excited about the pageant. I think it is great to see the initiative. It's great to see the energy here today, and uh, I'm here to help with uh, my network and with the industry what we can provide them to support the event. So good luck to all the contestants.
ค่ะก็เอ่อเคยช่วยกันกับผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่นะคะพี่หนุ่ยน้องน็อตแล้วก็พี่ๆอีกท่านหลายๆท่านในการประกวดผู้หญิงมาก่อนนะคะก็ครั้งนี้พี่ๆมาประกวดผู้ชายเวทีระดับโลกนะคะก็มาช่วยกันเป็นกรรมการด้วยค่ะ
ครับในส่วนของผมก็โรงแรมเชอร์รีสอร์ทครับอยู่ที่ หัวหินนะครับก็เป็นสถานที่ที่เอาไว้เก็บตัวแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการประกวดที่ให้ทางผู้ประกวดเนี่ยเข้าไป แสดงนะครับศักยภาพของตัวเองที่ที่โรงแรมเชอร์รีสอร์ทครับ ที่ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเราเคยคุ้นเคยกับกับคุณน็อตพอสมควรในการที่ใช้สถานที่ในการประกวดครับก็คือตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรมากคือเราก็คงประสานงานอย่างดีแล้วก็จะมีงาน จัดค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มีงานกาล่าด้วยแล้วก็มีสถานที่ให้ทุกคนเนี่ยแสดงศักยภาพนะครับในการโชว์นะครับตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดครับผมน็อตนะครับก็จะมีรางวัลให้กับผู้ประกวดนะครับ
ค่ะของเราก็คือมีชุดาออยนะคะ ที่จะสนับสนุนในการประกวดนะคะ แล้วก็ในการเก็บตัว แล้วก็รบกวนช่วยติดตามในเพจของเราด้วยค่ะ
ค่ะ ขอเชิญชายหนุ่ม ที่มี ความสามารถหรือไม่มีความสามารถเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเองให้เข้าถึงในการทำอาชีพและมีจุดประสงค์ในการที่จะเข้ามาประกวดตรงนี้ให้จาก ให้จนถึงฮีโร่ให้ได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
Well, for us in the hotel industry, we are happy to see we are happy to see that everything is coming back. Uh, we are here to support shows, venues, rooms, and uh, I look forward to welcoming all of them uh, in the near future. Thank you.
ค่ะก็ยินดีที่จะดูแลน้องๆนะคะที่คลินิกด้วยค่ะทั้งทุกท่านที่ เอ่อก้าวเข้ามาประกวดในเวทีนี้ด้วยนะคะเหมือนอย่างทุกๆเวทีที่ช่วยช่วยกันกับผู้ใหญ่ที่เรารักนะคะก็คือที่คลินิกจะอยู่ที่ทองหล่อสองค่ะ
อันนี้จะหมอย้ำจะดูแลเรื่อง ความหล่อความสวย ความหล่อของผู้ประกวดทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ได้เลยค่ะถ้าเวทีนี้ต้องการคือได้ได้หมดเลยค่ะไม่จำกัดวง
ยาดมสมุนไพรตราชะเอมแล้วก็เชอรีสอร์ทครับรออยู่นะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่ทะเลเลยนะครับ